สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์เรื่องของ ช่วงเวลาของดาวมฤตยูซึ่ง สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนของชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งจะมีดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ภพวินาศ ชาวลัคนาราศีมิถุนจริงๆก็เป็นลัคนาราศีแรกที่ได้ประสบพบเจอกับดาวมฤตยูพอเมื่อเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชล ซึ่งเป็นนักดาราศาสตร์ที่ได้ค้นพบดาวมฤตยูเมื่อคืนของวันที่ 13 มีนาคมปีคริสตศักราช 1781 หรือว่าตรงกับปีพุทธศักราช 2324 ซึ่งเป็นช่วงปลายของ รัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ในขณะที่ค้นพบเมื่อเทียบกับหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้ว ขณะที่ค้นพบนั้นนะครับดาวมฤตยูก็กำลังโคจร ผ่านเข้าไปในราศีมิถุนที่ระยะประมาณ 25 องศา ก็ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาดาวมฤตยูก็โคจรย้ายออกจากภพลาภะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนมาสถิตที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพที่ 12 คือภพวินาศและก็จะสถิตอยู่ที่ภพวินาศนี้ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม 2572 ก็ในช่วงเวลาของคำพยากรณ์ในชุดนี้นะครับก็จะเฉพาะอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 จนถึงเดือนเมษายน 2568 ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพวินาศของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีดาวมฤตยูสถิตรออยู่และก็จะมีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปสถิตร่วมกับดาวมฤตยูด้วยตลอดช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีที่กล่าวมา เมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้ามายังภพวินาศของชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านที่โดยปกติเป็นคนที่จะชอบสื่อสารชอบออกสังคมพบปะผู้คน แต่ตั้งแต่มีนาคม 2566 มาท่านก็จะทำตัวหลบหน้าหลบตาออกจากสังคม บางครั้งก็ไปแสวงหางานหาอาชีพแบบลับๆเพิ่มเติมบางท่านก็อาจจะเริ่มวางแผนไปประกอบอาชีพในที่ที่ต่างจากภูมิลำเนาเดิมของท่าน ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านก็จะเริ่มสนใจในการที่เรียนรู้ศึกษาในศาสตร์ต่างๆที่เร้นลับ ทั้งทางเรื่องที่เป็นเรื่องราวทางปรัชญาหรือบางท่านก็เริ่มหันหน้าเข้าหาศาสนาเพื่อแสวงหาหนทางของตนเองในระยะยาวท่านจะศึกษาได้สำเร็จหรือไม่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในเรื่องราวที่ท่านสนใจศึกษาในช่วงนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องพิจารณาในพื้นดวงชะตาเดิม ของท่านเองว่าดาวสุภเคราะห์ของท่านเข้มแข็งหรืออ่อนแออย่างไรบ้างแต่ความสนใจหรือการทดลองเรียนรู้เรื่องราวในด้านนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะเป็นเรื่องที่ท่านให้ความสนใจ ไปอีกหลายปี นอกจากนี้ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 ไปจนถึงเมษายนปี 68 ชาวลัคนาราศีมิถุนก็มีโอกาส ท่านจะได้ปรับเปลี่ยนงานหรือท่านอาจจะย้ายสถานที่ทำงานหรือบางท่านก็มีโอกาสที่จะ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานจากที่เคยได้รับมอบหมายหรืองานที่เคยรับผิดชอบอยู่เดิม ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะครับ ที่ท่านมีการเตรียมตัวของท่านให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามาอย่างท่านนี้ก็จะส่งผลให้ตัวท่านได้รับผลในทางที่เป็นคุณกับท่านในปีถัดๆไปอาจจะไม่ได้เห็นผลทันตาแต่ในระยะยาวถ้าเตรียมตัวพร้อม ชาวลัคนาราศีมิถุนในกลุ่มนี้ก็จะได้รับผลที่เป็นคุณอย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีก็โคจรเข้ามาสถิตในภพที่ 12 ด้วยนะครับคือพฤหัสบดีก็มาสถิตที่ภพวินาศร่วมกับดาวมฤตยูก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านต้อง เรียกว่าต้องมีสติตั้งสติให้ดีๆก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไปก็เหมือนสโลแกนว่าต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่มาสถิตที่ภพที่ 12 นั้นก็ถือว่าเป็นมุมอับของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยทีเดียว ในกรณีของดาวพฤหัสบดีตกเรือนวินาศนั้นก็อาจจะมีข้อยกเว้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบางกลุ่มหรือบางท่านที่ในช่วงเวลาดังกล่าวดาวพฤหัสบดีก็ตก ภูมิทักษาจรของท่าน ตกที่ภูมิกาลกินีจรซึ่งก็จะทำให้เรื่องราวใดๆที่จะส่งผลเสียต่อท่านก็จะกลับกลายเป็นส่งผลที่ เป็นคุณกับท่านแทน โดยเฉพาะนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหรือเรื่องธุรกิจการค้าที่ท่านมีส่วน เกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นคู่สัญญาทางการค้าต่อกัน หรือบางท่านนั้น เรื่องราวต่างๆที่ส่งผลเป็นคุณต่อดวงชะตา ก็อาจจะไม่ได้ไปตกอยู่กับท่านนะครับอาจจะไปตกอยู่กับคู่ครองคู่สมรสของท่านแทนซึ่งในเรื่องนี้สโลโขนโบราณก็มีกล่าวเอาไว้ว่า กาลกินีตกวินาศลาภเหมือนมาศที่หวังไว้ นะครับก็เป็นแค่ชาวลัคนาราศีมิถุนบางกลุ่มนะครับที่ดาวพฤหัสบดีก็ตกภูมิกาลกินีจรเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องระมัดระวัง ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวชาวลัคนาราศีมิถุนท่านก็มีเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไว้สักเล็กน้อยเรื่องแรกที่ควรระมัดระวังก็เป็นเรื่องของการมีศัตรูในแบบที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวซึ่งจะมาขัดขวางไม่ให้ท่านก้าวหน้า อย่างที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้หรือตามที่ท่านได้ ประมาณการเอาไว้ก็อาจจะไม่ได้ดังที่ท่านประมาณการเพราะเรียกว่ามีศัตรูที่ลึกลับไม่เปิดเผยตัวก็มักจะมาในรูปแบบของเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีทำให้ตัวท่านต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ท่านคาดหวังว่าท่านจะได้รับ ประการที่2ท่านก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับการกระทบกระทั่ง ไม่ลงรอยกับผู้บังคับบัญชาของท่าน เรื่องที่3ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวท่านเองให้สม่ำเสมอโดยเฉพาะนะครับชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคทางระบบขับถ่ายหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการสืบพันธุ์ ข้อที่4ก็เป็นเรื่องสำคัญว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาสู่ท่าน เพียงแต่ว่าตัวท่านเองอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าก็ต้องตั้งสติแล้วก็เตรียมตัวของท่านเองให้พร้อมเอาไว้เสมอก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับตัวท่านเองสำหรับดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศตำราโหราศาสตร์โบราณท่านก็จะมีเตือนเอาไว้ว่า ถ้าเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลสถานที่เปลี่ยวหรือเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างประเทศนั้น ก็ให้ท่านต้องระมัดระวัง อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน ทำให้ท่านต้องเสียเวลาถูกหน่วงเหนี่ยวหรือต้องเสียทรัพย์สิน โดยเรียกว่าไม่มีเหตุอันควรได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะต้องเดินทางก็ อย่าลืมนะครับมีสติแล้วก็ รอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางไปในที่เปลี่ยวนะครับหรือว่าที่ห่างไกล ผู้คนหรือสถานที่ที่เราไม่เคยไปในต่างประเทศก็ มีสติรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศี มิถุนใน ช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูนะครับสถิตร่วมอยู่กับดาวพฤหัสบดี ในภพเรือนวินาศหรือภพเรือนที่12ของท่าน สำหรับในตอนหน้านะครับช่องสาระสำราญจะนำเสนอเรื่องราวใดที่น่าสนใจท่านที่สนใจก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ